ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายสินค้านะครับสำหรับ การขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำการ ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกที่เป็นโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ แบตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือรายการสินค้าผมมีแล้วนะครับ สมมตินะครับ รายการสินค้ามีแล้วนะครับ ทีนี้การขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันก็จะมีการ มีการขายเป็นชุดนะครับ เหมือนเอาสินค้าหลายๆตัวนะครับ มาจัดเป็นชุดเป็นชุดนะครับ มันก็จะมีกรณี ที่ว่า จับสินค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มารวมอยู่ในชุดเดียวกัน และขายชุดนี้ไปนะครับ แล้วก็สต็อกนะก็จะไปตัดไล่ตัดตามรายการสินค้านั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปกติเวลาเราขายนะครับ เวลาเราขายเราก็จะเปิดบิลปกติ นะครับ แป๊บนึงนะครับ เวลาเราขายเราก็จะมาดึงรายการสินค้าใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ มาดึงรายการสินค้าในนี้ไปขาย นะครับ นี่ครับ สมมติว่า เรามาดึงรายการสินค้าอย่างเช่นเราขายสินค้าแผงโซลาร์เซลล์ เราก็มาดึงราคาตัวนี้ไปนะครับ ว่าขายกี่แผง หนึ่งแผงนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ชาร์จนะครับ ตัวชาร์จก็คือตัวนี้ นะครับ เราก็ดึงไปขายนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือเราขาย เราขายเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ เราขายเราก็ขายปกตินะครับ กดยืนยันตรงนี้นะครับ แล้วก็เอายอดเงินมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะตัดบิลปกตินั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า บางครั้งบางทีเวลาเราขายสินค้าที่เป็นในรูปแบบเป็นชุดนะครับ เรา ไม่ต้องการที่จะมาเลือกรายการตัวนี้ทีละรายการ นะครับ คือเราต้องการที่จะดึงชุดมันลงมา แล้วก็มันมันมาเก็บเอาตัวรายการสินค้าในนี้นะ ไปขายให้เราเลยนะครับ อย่างเช่นว่าเราเราจะเห็นคำสั่งตัวนี้นะครับ ที่ขายเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเรายังไม่มีชุดขายเลยนะครับ เราต้องมาสร้างชุดขายก่อน นะครับ ชุดขายเรามีอยู่ฟังก์ชันนี้นะครับ เอ้ยโทษทีฟังก์ชันนี้นะครับ จัดการแพ็กเกจนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดการสร้าง ชุดขายนะครับ ใส่รหัสนะครับ หรือว่าเรา กดตัวนี้นะครับ ให้มันรันรหัสให้นะครับ อย่างเช่นว่าผมจะตั้งชุดขายเป็น ชุดนอนนาแล้วกันนะครับ คือโซลาร์เซลล์ที่ขายเนี่ยก็คือจะเป็นชุดนอนนา นะครับ <coughs> ชุดนอนนา นะครับ และชุดนอนนาเนี่ยมันมีรายการอะไรบ้าง เรามาดูฝั่งขวานะครับ ค้นหารายการสินค้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์เป็นสินค้า โชว์เป็นรูปภาพ อย่างเช่นชุดนอนนาเนี่ยผมก็จะหยิบไอตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้มา มาสองแผงนะครับ แล้วก็ตัวตัว charger ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็แบตเตอรี่ นะครับ และอาจจะมี สายตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีค่าบริการ มีค่าขนส่งนะครับ อ่า ชุดนอนนามีอยู่หกรายการ นะครับ ทีนี้ผมก็บันทึก อันนี้คือเราได้ชุดขายชุดหนึ่งละอ่ะปิดไป กดค้นหานะครับ ก็จะเจอรายการชุดนอนนา นะครับ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเป็นการเปิดเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไข นะครับ ลบแก้ไขในนี้ นะครับ อันนี้คือชุดนอนนา และชุดนอนบ้านนะครับ ทีนี้ผมผมจะ ผมจะเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งคือเป็นชุดนอนบ้านนะครับ รันรหัสนะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อนะครับ เราจะชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมเป็นชุดนอนบ้านนะกันนะครับ ก็คือชุดอินเวอร์เตอร์ชุด <coughs> พลังงานแสงอาทิตย์แหละครับ <coughs> กรณีที่เราจะขายนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ทีนี้ชุดนอนบ้านเนี่ยเรามาเลือก <coughs> โซลาร์เซลล์เนี่ย โซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่สองแผงนะอาจจะประมาณ <coughs> หกแผงเจ็ด แปดแผงแล้วกันนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะเยอะกว่านะครับ แบตเตอรี่อาจจะสี่ชุดนะครับ สมมุตินะฮะอันนี้สมมุตินะครับ จะมีสายไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็มีค่าบริการ ค่าบริการเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ค่าขนส่งนะครับ ก็หกรายการเหมือนกัน แต่ว่าราคายอดมันก็จะมันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ จำนวน รายการสินค้ามันก็จะไม่เหมือนกันกับชุดนอนนานะครับ อันนี้ผมทำแค่แค่สองชุดนะครับ ผมบันทึกไว้ก่อนนะครับ เราได้แค่สองชุดเนี้ย ทีนี้พอเวลาเราจะขายนะครับ ขอ <coughs> อนุญาตปิดนะครับ พอเวลาเราจะขายเราก็มาเปิดบิลปกตินะครับ ทีนี้ เปิดบิลปกติเราก็มาดึงรายการชื่อลูกค้า กรณีเอาใครก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกนะครับ เรามาเลือกชุดตัวนี้เลยแพ็กเกจตัวนี้เลย อ่าเราเลือกชุดนอนนา ถ้าเราไม่ได้เลือกเอตัวลูกค้านะครับ มันก็จะใส่ตัวนี้ให้เรา มันก็จะรันหมายเลขให้เราบิลขายนะครับ แล้วก็รหัสลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าไม่มีเราเป็นคนนี้นะครับ ทั่วไป ทีนี้เราได้ชุดนอนนาไปแล้วนี่เห็นไหมฮะ อ่า มีอยู่หนึ่งชุดนะครับ ก็คือมีจำนวนสินค้าทั้งหมด มีจำนวนรายการทั้งหมด หรือสินค้าทั้งหมดมีอยู่เจ็ดนะครับ รวมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ แท็บนี้นะครับ ถ้าเรามาดูแท็บรายการ ก็จะเจอรายการสินค้านะครับ เราก็จะเจอรายการสินค้าที่มันจะตัดสต็อกให้เรา นะครับ ว่ามีรายการสินค้าตัวไหนบ้าง ที่มันจะตัดสต็อกนะครับ ที่เป็นสีแดงๆนี่ก็คือ ผมไม่ได้ตีสินค้าเข้านะครับ ก็คือจำนวนสินค้าในระบบไม่มีนะครับ มันก็จะเตือนเรานะครับ ว่า สินค้าไม่พร้อมขายนะครับ อันนี้ค่าขนส่งเลยนะ ขออนุญาตพักบิลไว้ก่อนนะครับ ค่าขนส่งพอดีผมมาตั้งเป็น มาดูรายการสินค้าตรงนี้นะครับ ผมมาดูค่าขนส่ง ค่าขนส่งมันเป็น มันเป็นค่าแรงนะครับ เราก็มาตั้งเป็นค่าแรงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแก้ไข แล้วนะครับ เรามาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เปิดเป็นบิลเนี้ย ครับ เปิดเป็นบิล นะครับ มันก็จะได้บิลนี้มานะครับ บิลนี้มันก็จะมีชุดนอนนาอยู่ นะครับ ชุดนอนนา ชุดนอนนาค่าขนส่งมันก็จะไม่ขึ้นแดงแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นค่าบริการ มันไม่ใช่สินค้านะครับ เราจะขายชุดนอนนานะครับ เราก็กดยืนยันตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินข้างบนนี้นะครับ นี่ครับ ข้างบนนี้นะครับ ใส่ยอดไปนะครับ มันก็จะถามว่าเนี่ยไม่เพียงพอต่อการสต็อกคุณจะดำเนินการต่อหรือไม่อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมจะลอง เล่นให้ดูนะครับ ก็คือบางท่านที่เอาไปใช้ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือใบเสร็จรับเงินก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ปกติมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราขยายขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะ list รายการ สำหรับท่านไหนที่ไม่ไม่อยากให้มันขึ้น list รายการยาวขนาดนี้ก็ มันก็จะมีตัวหนึ่งที่ ที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็เรามาเลือกตัวนี้แหละ ตัวนี้ตัวแรกนะ แล้วก็ มาเลือกพิมพ์จากรายการแพ็กเกจนะครับ แล้วก็บันทึก กรณีท่านไหนที่ต้องการที่ ไม่อยากให้มันพิมพ์รายการสินค้า อยากให้พิมพ์ชื่อไอ้ชั่ว อยากให้พิมพ์ชื่อรายการแพ็กเกจตัวนี้ไปเลยนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ มันก็จะเป็นชื่อเฉพาะชื่อรายการแพ็กเกจตัวนี้มาให้เรา มันจะไม่เยอะนะครับ มันก็จะมียอดนี้ให้เรานะครับกรณีที่ท่านไหนที่ต้องการขายเป็นชุด หรือว่าขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆ หลายๆชิ้นและรวมกัน สิบยี่สิบ ตัวหรือว่าหลายๆตัวครับ และทีนี้ต้องการให้มันให้มันอยู่ในรูปแบบเป็นชุดชื่อชุดนะครับ ในการตีพิมพ์ใบเสร็จ เราก็สามารถที่จะใช้แบบนี้นะครับสมมุติว่าผมจะ ผมจะ ผมจะขายสองชุดนะครับผมใช้บิลเดิมนี่แหละ บิลเดิม เพราะอันนี้มันเคยขายไปแล้วโทษที ผมเปิดบิลใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะมาดึงชุดขายสองชุดเลยนะครับ ผมจะผมจะขายทั้งชุดนอนนาและชุดนอนบ้านนะครับ อันนี้มันดึงมาแล้วนะครับโทษที เดี๋ยวผมจะลบก่อนนะ ถ้าเราลบออกนะครับ กดลบตรงนี้ คลิกขวานะครับ แล้วก็ลบแพ็กเกจตัวนี้ออก มาคลิกแท็บตัวนี้รายการก็จะถูกลบด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะสมมติว่าผมจะมาขายชุดนอนนาเนี่ย ชุดนอนนาตัวนี้นะครับ ผมจะขายไปสองชุดนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก เนี่ยมันมาสองชุดใช่ไหมครับ แล้วรายการสินค้าตัวเนี้ยมันก็จะคูณเข้าไปว่าจำนวนสินค้าที่อยู่ในชุดนอนนาเนี่ยสองชุดเนี่ย และรายการสินค้าที่มันที่มันทำการจัดชุดไว้แล้วเนี่ย มันมีกี่ชิ้น มันก็คูณคูณจำนวนตัวนี้เข้าไปให้เรานะครับ ว่ามันมีกี่ชิ้นนะครับ มันจะได้เป็นสองชุดนะครับ อย่างเช่นค่าแรงมันก็จะคูณสองเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกต้องหรือยังไงเรามาดูแล้วเราก็จะลดราคาเราก็ดับเบิลคลิกแก้ไขได้นะครับ เราก็ปรับเป็นหนึ่งราคามันก็จะลดลงมานะครับนี่ฮะก็จะเป็นราคาสองร้อยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันค่าขนส่งนะครับ รวมแล้วเป็นสี่ร้อยไม่ใช่เราไม่ได้คิดค่านั้นนะ เราก็จะแก้ไขเหลือแค่หนึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ชุดนอนนาผมไม่ได้ขายเฉพาะชุดนอนนาอย่างเดียว ผมจะขายชุดนอนบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มาเลือกแพ็กเกจตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ มาเลือกชุดนอนบ้าน ชุดนอนบ้านเนี่ยเอาแค่หนึ่งชุดพอนะครับ สมมุตินะครับ เราก็ดับเบิลคลิก มันก็จะไปเก็บรายการสินค้าที่เป็นชุดนอนบ้านมาหนึ่งชุดนะครับ แล้วรวมยอดให้เรา มันก็จะมีชุดนอนบ้านนะครับ สังเกต เราดูอย่างนี้มันอาจจะมันอันไหนเป็นชุดไหนชุดไหนเนี่ยครับ เราเราคลิกขวานะครับ แล้วก็ดู ขยายคอลัมน์ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ารหัสแพ็กเกจนะครับ ถ้าเป็นชุดนอนบ้านก็จะเป็นรหัสแพ็กเกจของเขา ลงท้ายด้วยสองนี่ไหมฮะ เห็นไหมฮะ ก็คืออันนี้คือชุดนอนบ้าน นะครับ ส่วนชุดนอนนามันจะเป็นลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็คือมันจะแยกเป็น เป็นกรุ๊ปรหัสอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือชุดนอนบ้านนะครับ และที่พอเราจะขายเราก็กดยืนยันขายนะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินเข้าไปเลยนะครับ แปดหกสี่ร้อยนะครับ มันก็จะถามเราแหละว่าสินค้ามันโอเคไหม สต็อกไม่เพียงพอนะ คุณต้องการที่จะ ตัดสต็อกหรือไม่ ว่าจะถามทุกรายการครับที่เป็นรายการสินค้าที่เป็นสีแดงนะครับ มันก็จะไล่ตัดสต็อกนะครับ แล้วก็จะพิมพ์ตัวนี้มาให้เรานะครับ เป็นใบเสร็จรับเงินอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ก็คือมันจะพิมพ์เป็นชุดให้เรานะครับ โดยที่รายการสินค้ามันถูกตัดสต็อกไปแล้ว แต่ว่ามันจะตีพิมพ์เป็นชุดนี้ให้เราว่าอันนี้กี่ชุด แล้วก็ชุดนอนนอนบ้านหนึ่งชุด นอนนาสองชุด แล้วรวมยอดเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเคลียร์ตัวนี้ไป รอเปิดบิลครั้งต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการจัดชุดแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจในการขายนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ คือเรามาสร้างตัวนี้ สร้างชุดให้มันนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแก้ไขนะครับ จะลบจะเพิ่มนะครับ แก้ไขราคาก็แก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะขายเป็นชิ้นก็ก็เหมือนเหมือนที่เราเคยใช้นะครับ ก็คือ เปิดบิลปกตินั่นแหละก็ดึงแบบรายการชิ้นมาขายนะครับ หรือว่าจะยิงบาร์โค้ดก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดโปรแกรมไปทดลองใช้ได้นะครับ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ